สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ค่อยเจอกันเลยนะครับช่วงนี้ แต่วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ผมผมว่าของผมไม่เกิน ห้าสิบห้า นะ มันปกติเลยนะ เหมือนมันล็อกไว้นะครับ สี่สิบ เห็นไหม <laughs> ผมบอกอยู่มันล็อกไว้นะครับ ผมเอา ไอ ดี ไก่เข้านะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลยนะครับ แต่เท่าไหร่ก็คุ้มนะครับ ก็คุ้มอยู่นะ มันได้ชุด แต่แบบนี้ผมไม่มีแต่ผมก็จะซื้อมันก็จะคุ้มเลยนะครับ ของรางวัลนี่เลยนะ เป็นนี่เลยนะครับ ชุด เขาเรียกว่า OVP นะครับ เสื้อนะ ที่วัยรุ่นไทยเขานิยมใส่กันนะครับ ก็ทรง เอ เทใจนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดผมใช้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับ ถือว่าเยอะไหม ถ้าซื้อสองชุดนี้ก็ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็ชุดนี้ไม่มี ผมก็เดี๋ยวซื้อไปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนมี เอ้ย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนได้เปอร์เซ็นต์ลด เยอะก็จะคุ้มไปอีกนะครับ ผมว่ากิจกรรมนี้มันคุ้มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะได้เยอะได้น้อยยังไงก็คือคุ้มอยู่ดีนะครับ มาเดี๋ยวเราซื้อเลยนะครับ ปลดล็อกเลยนะครับ ชุดนี้รองเท้าสวยนะ เอาชุดนี้เลยนะครับ หนึ่งชุดนะครับ เราขาดอีกหนึ่งเพชรนะครับ จะปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อสกินปืนแล้วกัน ซื้อนี้แล้วกัน อืม นี่คือปลดล็อกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าผมจะซื้อชุดนี้ก็อีก แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ชุด OVP Thailand นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมบอกแล้วผมไม่ถึงประมาณ ห้าสิบอะ ก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เพราะว่ามัน อันนี้สิขั้นสูงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้นะ เริ่มจากชุดนี้ก่อนนะ ทรงผมนะเพื่อนๆ สวยนะ เก็บรายละเอียดสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดวงตาเดี๋ยวเอาเป็นสีฟ้าเลยดีกว่า อ่ะ จะได้เหมือนๆกันนะครับ แล้วก็แมสนะครับ ผ้าปิดปากนะครับ สวยนะ ผมว่าสวยนะ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาที่เสื้อนะครับ ซ่อนเกาะนะครับ แต่ไม่ซ่อนกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเอฟเฟกต์นะ ผมว่าถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ส่วนตัวผมชอบกว่านะ มีเอฟเฟกต์มันก็จะอลังการหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เสื้อนี่จะมีรอยสัก ที่แขนแล้วก็ที่ลำคอนะครับ แล้วก็กางเกงนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะให้เห็นชัดก็ ประมาณนี้เลยนะ กางเกง เป็นเหมือนกางเกง ขาจ้ำนะครับ แล้วก็เป็นลายเหมือนแบบ ลายสก๊อตนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่กางเกงนะเพื่อนๆ แล้วก็รองเท้านะครับ เท้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่รองเท้าแตะดูนะครับ เดี๋ยวลองเป็นแตะสีดำเลยดีกว่า ที่เราได้จากชุดเมื่อกี้มานะครับ อ้าวไปไหนซะละ อ้าวรองเท้าหายแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อ๋อ ถ้าใส่ก็จะเป็นถุงเท้านะครับ อืม มันก็จะไม่ค่อยสวยนะ เพราะถุงเท้านี่มันเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำแม่งทำแม่งหน่อยนะครับ นี่ ถ้าใส่กับรองเท้า อ่ะ อันนี้ก็ยังพอดูได้นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมลองใส่แต่เสื้ออย่างเดียวดูก่อนนะครับ เราจะมาแต่งตัวกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนท่านไหนชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เสื้อน่าจะอยู่ข้างบน หาไม่เจอนะ เอาใหม่ อืม กางเกงนี้ก็สวยนะ เกงชุดแต่งงานนะครับ เราจะมาลองแต่งชุดแต่งตัวกันนะครับ อันนี้เออรองเท้าแตะเมื่อกี้นะ จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกางเกงตัวไหนได้อีกบ้าง อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่กางเกงนี้สวยนะ เรียบๆเลยนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้นะ เป็นลายปลาคาร์ฟนะ เกงพี่ตูนก็สวยนะครับ แต่แม้กระทรงผมผมว่าสวยเลยนะ เกงยีนมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็เหมือนวัยรุ่นปกติทั่วไปนะ แล้วแต่ชอบจริงๆนะ แล้วของพวกนี้นะครับ แต่ผมว่ากระปีกนกไม่ค่อยสวยนะ มันต้องเป็นแบบรัดๆหน่อยนะครับ เออ พูดถึงรัดๆ เดี๋ยวเราไปลอง นี่ก็ใช้ได้นะครับ ลองเลดไลท์ดูนะ ขาสั้นก็สวยนะครับ แต่ว่าสีมันก็จะตัดๆกันไปหน่อยนะ อันนี้นะเกงปีกนก มันผมว่ามันใหญ่ๆนะ ถ้าเป็นกางเกงเรียวๆน่าจะสวยกว่านะครับ ส่วนตัวชอบกางเกงพี่ตูนนะครับ เหมาะนะครับ แล้วก็กางเกงชุดแต่งงานนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทรงผมกันบ้างนะครับ ปัดเป๋ก็สวยนะ นี่ นี่ก็หล่อเลยนะครับ บาวันนะ หัวขาวก็ได้ทุกอันแล้ว ของแบบนี้แล้วแต่ความชอบ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ถ้าเป็นกางเกงสีดำก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูดุหน่อย ถ้าเป็นสีขาวก็จะดูสว่างขึ้นมานะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเราดูชุดนี้ ที่เราได้มานะครับ นี่เพื่อนๆก็น่าจะบางคนก็น่าจะมีแล้วนะ เป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับเพื่อนๆ ก็ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าไอ้นี่สวยนะ เออ กางเกงก็รัดดีนะ แต่มีคีย์บอร์ดติดนี่เอง มันสำคัญตรงนี้เลย ก็จะเป็นแบบพวก ไอ ที เลยนะครับเพื่อนๆ สะพายข้างหลังเป็นเหมือน กระเป๋าโน้ตบุ๊กนะ ก็อะไรประมาณนี้ไป ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้ก็ ผมน่าจะได้น้อยสุดนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าน่าจะได้น้อยสุดนะครับ ผม ผมทำใจไว้แล้วล่ะ ได้ประมาณนี้ตลอดเลยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะกว่านี้เลยนะ ก็เพื่อนๆท่านไหนได้กันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือว่า แต่งตัวแบบไหนสวยชอบแบบไหนก็ ลองดูหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมลืมบอกครั้งที่แล้วผมไปเก็บมาแล้วไอวอลกับชุดนะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดก็เป็นชุดคอนสุ่มไปข้างต้นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ